สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกครั้งในช่อง Just Do Jib นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง Just Do Jib ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ วันนี้ครับผมนำเสนอ mod หนึ่งนะครับ ที่ผมนำมาผสมผสานกับ FIFER และ WZRD และมันได้ ผลดีนะครับ มีความสมบูรณ์แบบในการเล่น มีความสมจริง มีความสนุกมากขึ้นในการเล่น FIFA 21 นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับ ลิงก์ mod ตัวนี้ผมจะแนบไว้ใต้คลิปนะครับผมก็โหลดเสร็จก็มาทำตามขั้นตอนตามผมได้เลยครับผม หน้าตา mod ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ชื่อ mod ว่า EEP นะครับผมEEP จะมีไฟล์ mod อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ EEP v 2.0.3 นะครับ แล้วก็ Kit Add-on นะครับ ส่วนไฟล์ Squad ตรงนี้ไม่ต้องสนใจครับ เราจะไม่ใช้ตรงนี้ครับ เพราะต้องใช้ไฟล์ Squad ของผมเองที่ผม edit ไว้นะครับ จำเป็นต้องใช้ของผมเท่านั้นครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าของผมนั้นได้ edit เรื่อง ยัดไฟล์ LUA เรียบร้อยแล้ว หน้าตารอยสักมาเต็ม รวมถึงหน้าตาผู้จัดการทีมแต่ละทีมนะครับ ผมปรับเปลี่ยนแก้ไขให้หมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ยกเว้นแต่ทีมที่แบบว่า no name เนี่ยผมจะไม่ค่อยไปยุ่งมันนะครับ เพราะว่ามันจะหาหน้าตายาก ก็ตัวอย่างเช่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือจัดแจงเรียบร้อยครับผมนูโน่นี่มาสเปอร์ ราฟาเอลเบเนเตสนี่มาเอเวอร์ตันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นต้นอย่างนี้เลย ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใช้เซฟอื่น ใช้ไฟล์อื่นจะไม่ติดนะครับ ผมจะไม่ก่อนนะครับ ประมาณนั้น ส่วนถ้าใครสงสัยไฟล์ add-on นี้ ไม่ต้องแปลกใจครับ มันก็คือการขั้นตอนในการ ลงโลโก้ หรือว่าใส่หน้าตานักเตะ คล้ายๆกับการยัดไฟล์ LUA ครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ตัดไปเลยเพราะว่าผมยัดไฟล์ LUA เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ต้องสนใจตรงนี้กัน ตามนั้นนะครับ ส่วนไฟล์ที่เหลือก็จะเป็น FIFER 1.4 นะครับ ผมก็จะแปะไว้ให้ด้วยนะครับ ก็โหลดมาก็ใช้หรือใครมีอยู่แล้วก็ทำตามได้เลยครับ WZRD นี่เราจะแจกแค่ในกลุ่มนะครับ เราก็จะโหลดจากลิงก์ใต้โพสต์ของผมนะครับ ที่โพสต์ใน Facebook นะครับ ตามนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ เปิด FIFA Mod Manager ขึ้นมานะครับ ถ้าใครเคยลงตามที่ผมสอนไปแล้ว เรียง mod ไปแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็แค่ import mod ตัวใหม่เข้ามาเท่านั้น ก็คือ mod ตัวนั้นที่ชื่อว่า EEP นะครับ import เข้ามา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแค่นั้นแหละครับ พอ import เสร็จปุ๊บ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ คุณก็กด apply ครับ แล้วลากมาไว้ข้างล่างครับ โดยให้ EEP v 2.0.3 เนี่ยอยู่ด้านบนและ EEP Kit Add-on อยู่ด้านล่าง ตามนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวผมจะแนบ ลิงก์โหลดหน้านักเตะไทย ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งเจชนาทิพย์ ธีรทรบุญมาทัน หรือกวินนะครับ มีอยู่3หน้านะครับ ก็ โหลดมาใส่ไว้ด้วยก็ดีครับ เพราะว่าผมได้ยัดไฟล์ LUA ของหน้านักเตะไทยไว้ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่ใส่ก็หน้าตาจะเพี้ยนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทำตามนี้นะครับ แล้วก็มีสำคัญอีกอย่างก็คือ ในของ FIFER นะครับ จำเป็นต้องเพิ่มไฟล์หนึ่งมานะครับ ให้เข้ามาที่ Other Add-on Mod นะครับ เราจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Unemployed Manager Face นะครับ คลิกเข้าไปจะเจอ mod หน้าตานี้ก็คือลากลงมาด้วย ลากมาแล้ว Apply ให้มันมาอยู่ด้านล่างสุดนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่คือทำไม่ทันก็แนะนำให้ดูคลิปก่อนหน้าที่ผมสอนลงก่อนนะครับ เพื่อจะได้ เรียง mod เป็นลง mod ได้นะครับ ให้มันเรียงประมาณนี้นะครับ ใช้ FIFER อยู่ด้านบน WZRD รองลงมานะครับ คำถามคือ ไอ้ mod ตัวใหม่เนี่ย มันมี mod เสื้อผ้ามาให้ด้วย ถามว่า WZRD Kit เนี่ย ยังเอาไว้ได้ไหมบอกก็เอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าของ WZRD เนี่ยมันมีบอลโลโก้มาให้ด้วยนะครับ ถ้าเอาออกไปก็อาจจะหายไปหมดนะครับ ก็ใส่ไว้ด้วยก็ไม่มีปัญหาครับผม ตามนั้นนะครับ พอหลังจากนั้นครับ คุณก็กด run mod ปกติครับ run ไปเลยครับ ปึ๊บ ก็รอ เข้าเกมนะครับ step เดิมๆนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือคุณไม่ต้องยุ่งยากในการยัดไฟล์ LUA อีกแล้วครับผมจำเป็นนะครับ ย้ำนะครับจำเป็นต้องใช้ไฟล์ squad ของผมเท่านั้นนะครับ เพื่อลดปัญหาในการเล่นเกม ในโหมด Career นะครับ แล้วก็มี คอนเทนต์อีกอย่างนะครับที่ Exclusive มากใน mod นี้ก็คือจะมีถ้วย Europa Conference League เพิ่มเข้ามานะครับ ที่ทาง ฟุตบอลเนี่ย เพิ่งประกาศใช้ในซีซั่นใหม่นี้นะครับ รับรองว่ามีมิติมีอรรถรสในการเล่น Career Mode มากขึ้นนะครับ ไฟล์ Squad นี่โหลดมาก็เหมือนเดิมนะครับ เอาไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ Document FIFA 21 แล้วก็ในโฟลเดอร์ Setting นะครับ วางไว้เลยครับ พอมาหน้านี้เห็นไหมครับ โอ้เป็นไงกราฟิกใหม่ใช้ได้ครับ พอมาถึงนี่ครับ เข้ามาที่ นี่ครับ Customize นะครับ แล้วก็มา Edit Team แล้วก็มาโหลด Squad นี่ครับ โหลด Squad ที่ชื่อ Just Do Jib นะครับ พอโหลดปุ๊บ ทุกอย่างคือเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตารอยสัก หน้าตาผู้จัดการทีมมาหมดครับผม เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ อีกสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะย้ำนะครับก็คือ mod นี้สำหรับคนเล่น ใหม่เท่านั้นนะครับ New Career ครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว mod นี้จะไม่ค่อยรองรับกับไฟล์เซฟเก่าๆเก่ากว่านี้นะครับหรือถ้าบางคนสามารถนำมาเล่นได้ก็ถือว่าโชคดีไปครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมานี่จะใช้ไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับคนที่เล่น New Career ต้องทำตามผมทุกขั้นตอนเพื่อที่จะให้ ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยโผล่เข้ามาในเกมนะครับ New Career เลยครับ ถึงหน้านี้นะครับจำเป็นต้องเลือก use current squad เท่านั้นนะครับห้ามเลือกสิ่งอื่นสิ่งใดนอกเหนือจากนี้ครับไม่งั้น มันจะมีความผิดปกติด้านหน้าตานักเตะนะครับManager Career คลิกไปครับ อันนี้ผมก็เลือกไปก่อนนะครับ ไม่ต้องคิดมาก ผมจะเล่นทีมสเปอร์นะครับเพราะว่าสเปอร์นี่เป็นทีมที่ได้เข้าไปเล่นในถ้วย ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเราจะได้เห็นชัดเจนว่ามันมีโปรแกรมนี้โผล่ขึ้นมาไหม โอเคนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับผม ว่าหน้าตาโค้ชไม่ตรงไม่ต้องห่วงครับอันนี้ถ้าเราเล่นสเปอร์แล้วก็ไปปรับแต่งได้นะครับหน้าตาโค้ชแต่คนอื่นมาหมดแล้วนะครับที่ผมจัดไว้ให้นะครับ หน้านี้ครับสำคัญมากครับ ตรงนี้ครับผม ขวาบนสุดครับให้เปลี่ยนจาก enable เป็น disable นะครับจำเป็นมากๆครับห้ามลืมเด็ดขาดย้ำว่าห้ามลืมนะครับเพราะเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเป็น disable ไม่งั้น เกมมันจะพังไฟล์เกมจะพังเล่นไม่ได้นะครับ ส่วนตัวอื่นก็แล้วแต่นะครับจะตั้งอะไรก็เรื่องของคุณนะครับอันนี้ ส่วน transfer window นี่ถ้าเอาสนุกนะครับปิด disable ครับมันจะปิด การซื้อขายช่วงแรกของเกมนะครับจะไปซื้อขายได้อีกทีก็มกราคมประมาณนั้นครับกด advance ก็รอหน่อยนะครับ ผมสร้างเซฟก่อนนะครับ นี้ก็เลือกอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับดูในตารางการแข่งขันนะครับในปฏิทินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับมาแล้วครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับผม เพราะเมื่อสักครู่ผมพูดผิดเป็นยูโรป้านะครับเป็นชื่อถ้วยว่ายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็ บางครั้งนะครับอาจจะมีทีมอื่นๆ ที่ไม่ตรงตามของจริงนะครับเนื่องจากลิขสิทธิ์ของฟีฟ่ามีไม่ครบนะครับก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับมีทั้ง3ถ้วยก็สนุกแล้วครับ อาจจะมีเตะทั้งเพย์ออฟมีการแบ่งกลุ่มอะไรก็ว่ากันไปครับแล้วก็จะได้เห็น ทีมเล็กนะครับทีมเล็กเนี่ยมีโอกาสจะแข่งบอลถ้วยแบบนี้บ้างนะครับ เวลาเตะลีกก็อาจจะแบบมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะ ได้มากขึ้นจะดูเป็นอรรถรสเหมือนของจริงนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู อีกอย่างนะครับว่าเพื่อเป็นการการันตีว่า ไฟล์หน้าตารอยสักมาหมดแล้วโดยที่ผมไม่ต้องยัดไฟล์ LUA เลย อันนี้ เดี๋ยวหาคนที่มีรอยสักก่อน เบิร์กไวไม่เห็นอีกแขนยาว หอยเบียกเนี่ยแน่นอนครับเห็นไหมครับ จะมีรอยสักมาหน้าตามาชุดมีครบทุกอย่างครับ นี่ครับเดลี่ แล้วก็ อีกสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะแจ้งไปก็คือ เรื่องของลีกนะครับ จะมีลีกเพิ่มมาก็คือ Serie B ครับ ผมกดเลยไปแล้วอิตาลีนะครับ นี่ครับมี Serie B มาด้วย ทีนี้ก็ หมดปัญหาครับใครอยากเล่น Career Mode ใน Serie A นะครับเล่นทีมในอิตาลีก็สนุกขึ้นครับเพราะว่ามีการปรับตกชั้นเหมือนปกติแล้วครับ แล้วก็มีลีกของเยอรมันนะครับเป็นเหมือนกับว่า บูเดสลีกา4ครับประมาณนั้นครับนี่ครับมีเพิ่มเข้ามา และที่สำคัญก็คือ จะมีทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก โผล่มาด้วยนะครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ นี่ครับผม จะมีพวกบาริลอสมอลคอมอะไรอย่างเงี้ยครับผมลอบเลนก็มานะครับนี่ครับก็คือเป็นนักเตะตัวจริงของทีมเลย อัสมุนนะครับ นี่มาลคอมครับผมนี่ครับ มาเหมือนกันครับ รวมถึง นักเตะที่หายไป ในเกมฟีฟ่าเนี่ยก็จะโผล่มาเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเปาลินโยดิเอโกคอสตา มาหมดนะครับนี่ครับผมให้ดูเปาลินโยด้วยดีกว่า อยู่ทีมไหนเดี๋ยวผมหาก่อนครับ นี่หรือเปล่า น่าจะอันนี้นะครับ ไม่เจอ เอาเป็นว่าเนี่ยครับอยู่ในลีกซาอุเนี่ยนะครับผมเปาลินโญ่อะครับผม อยู่ในลีกนี้เลยครับ ส่วน ทางด้านของ ดิเอโก้คอสตานะครับ ก็จะอยู่ในลีกบราซิล เพราะว่าเห็นหลายคนถามหานะครับมีคนถามหา ดิเอโก้คอสตานะครับ ก็จะอยู่ในนี้แล้วนะครับ แอตโกมิเนโลครับ เดี๋ยวผมหาครับอยู่ไหน มีฮักด้วยนะครับฮัก นี่ครับดิเอโก้คอสตาแต่ว่าดูเหมือนนะครับ ทางเกมเนี่ยจะตัดหน้าจริงของเขาออกไปแล้วนะครับ ก็ ไม่แน่ครับลองอาจจะลองเข้าไปแก้ใน Cheat Engine ก็ได้นะครับอาจจะได้นะครับ นี่ยังไม่รับประกันนะครับ ต้องลองไปดูครับก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ อีกอย่างที่ผมใช้ดูคือหน้าตาโค้ชใช่ไหมครับ ให้ดูเป็น โรม่าก่อนแล้วกันเพราะว่า โชเซมูรินโญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอันเก่าเนี่ยจะยังอยู่สเปอร์ใช่ไหมครับ แล้วนูโน่ก็ยังอยู่วูฟ ผมก็จะลอง เลือกไปที่ ลีกของอิตาลีนะครับ ทีมโรม่า อยู่ไหนวะ นี่ครับ ผมจะลองดูนะครับ นี่ครับเป็นโชเซ่มูรินโญ่นะครับมาอยู่โรม่าแล้วนะครับไม่ต้องห่วงในยูเวนตุสก็จะเป็นอเลกรีนะครับ คอนเต้ไม่ได้อยู่ในอิตาลีแล้วนะครับอินเตอร์จะเป็น ซิโมเน่อินซากี้ด้วยนะครับ ประมาณนั้นครับผมนี่ครับแน่นอนครับตรวจสอบได้เลยครับทุกอย่างเป็นไปตามที่ผม edit ไว้แล้วก็ ลองทำตามมาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ